ก็คือว่าต้องใช้สปริงเกอร์ฉีด ฉีดข้างบนนะครับ ล้างใบ ถ้าเป็นหน้าหนาวทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ อันนี้ทางฟิสิกส์เนาะ อันนี้ทางฟิสิกส์นะ ฉีดใบหรือไม่ก็เราก็ใช้ระบบอัตโนมัตินะครับ ยิงน้ำขึ้นไป เอ่อให้ให้ให้โดนใบโดนอะไรล้างใบเขา แล้วก็อีกประการหนึ่งคือจับสารพิษที่อยู่บริเวณ ช่วงอุณหภูมิพีคๆเช่นที่ต่ำสุดช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะช่วยทุเรียนได้นะครับทุเรียนระดับหนึ่ง ในระดับที่ดีเลยแหละครับ คือมีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาล้างใบนะเขาไม่มีผลอะไรนะ แต่คนที่ไม่ได้ฉีดล้างใบนะครับปล่อยไปตามธรรมชาติ โดยที่ไม่รู้อีโนอีเหน่อะไรเงี้ย โดนหมดครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อัปเดตสวนทุเรียนนะครับ เอ่อที่เหลืออยู่เนาะที่เหลืออยู่จากภาวะเอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ นะ สาเหตุที่สำคัญที่สุดของทุเรียนภาคอีสาน ซึ่ง เอ่อไม่มีใบเนาะมีแต่ต้นลำต้นเป็นอยู่แต่ก่อนเนี่ยสวยงาม ดูสดใสนะครับ แต่ปีนี้ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว โดนภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ทำไมถึงโทษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็เพราะว่าในบรรยากาศเราอย่างเงี้ยนะฮะบนท้องฟ้านะฮะท้องฟ้าเนี่ยเวลาอากาศเย็นตัวปุ๊บเนี่ย นะครับ มันก็จะกลั่นตัวมาเป็นหยดน้ำนะครับ เกาะบริเวณใบหรือก็เรียกว่าน้ำค้างอะไรพวกนั้นนะฮะ เมื่อ เกาะเอ่อภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลต่อทุเรียนเนี่ยเกาะที่บริเวณใบก็จะทำให้ใบผิวใบเนี่ยเขาจะบางเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นกรดไนตริกเป็นกรดและออกซิเจน บวกกับไนโตรเจน ก็เป็นพวกกรดไนตริกพวกอะไรนะฮะ กัดบริเวณผิวใบนะซึ่งเขา ตามปกติแล้วหน้าร้อนเนี่ยแทนที่จะร้อนจัดๆมากๆเนี่ยเขาใบจะร่วงจะไม่ร่วงนะเพราะว่าเขามีสารพวกเกี่ยวกับโปรตีนนะเขาเรียกว่าไคตินไคตินนะนะกลุ่มของโปรตีนเนี่ย ป้องกันบริเวณผิวใบเขาไว้อยู่นะครับ ป้องกันบริเวณผิวใบเขาอยู่ปุ๊บเนี่ย เมื่อแสง ชน ชน มันก็หนาเนาะมันหนาสารไคตินก็ยังเอาอยู่ที่ทำให้เขาสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้สังเคราะห์แสงและอะไรได้ แต่หน้าหนาวเนี่ยโดน กัดโดยผิว โดยผิวน้ำค้างอย่างเงี้ยนะ กัดตลอดกัดตลอดเพราะว่า เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะตกตะกอนหรือตกกันตัวมันเป็นหยดน้ำนะฮะ อยู่เอ่อมาติดกับนะมาจับอยู่บริเวณผิวใบ ซึ่งบริเวณผิวใบเนี่ยก็จะเย็นไปอีกเนาะ เย็นเย็นมากอีกทีนี้พวกกรดไนตริกหรือกรดออกซิเจนบวกกับไนโตรเจนอะไรพวกนี้เป็นกรดไนตริกอะไรพวกนี้นะหรือสารพิษตัวอื่นนะครับ เออจึงไม่แปลกทำไมจึงเป็นพื้นที่ทะเลทรายอย่างเป็นทะเลทรายเนาะว่าเอ๊ะทำไม เออภาคอีสานเนี่ยทำไม เอ่อทำไมแห้งแล้งจังอะไรเงี้ยเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะอากาศหนาวเสร็จปุ๊บเนี่ย นะขนาดกอไผ่ยังเป็นอันนี้เลยครับดูครับ ยังเหลืองแล้วก็ร่วงเต็มขนาดอยู่ริมลำธารแท้ๆนะครับเขายังร่วงเลยเนาะ ยังร่วงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เอ่อทำให้ใบเขาบริเวณผิวใบเขาบางปุ๊บเนี่ยบางปุ๊บก็โดนแสงแดดนะ ก็ไหม้นะครับไหม้นะไหม้เกิดอาการไหม้ขึ้น นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่ร่วงเนาะนะ ใบร่วงเนี่ยพอเป็นแผลปุ๊บนิดหนึ่งเนี่ยมันก็จะโดนราเขาซ้ำก็เป็นพวกราพวกอะไรก็ซ้ำอีกก็จะเป็นอย่างแล้วก็เขาก็ทิ้งใบ พอทิ้งใบเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญเมื่อเขาไม่มีใบนะครับสารพิษเนี่ยเกาะบริเวณผิว ผิวกิ่งอีกนะครับนะผมตัดออกไปเยอะมากเลยนะฮะ เยอะมากอะแทบจะไม่มีผมก็ว่าเออคงจะ ต้องตัดออกครับไม่ลำเพราะฉะนั้นลำต้นเขาก็จะเสียอีกนะครับก็ตัดออกเท่าที่จะทำได้แล้วก็ผมคงจะต้องปลูกใหม่นะ แต่เพราะแต่แถวที่ติดกับเอ่อกอไผ่ก็อะไรเนี่ยไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เพราะเขาใบถึงแม้จะใบบางแต่ว่าเขาจะบังบังโดยโดย โดยกอไผ่ใช่ไหมฮะกอไผ่ทางด้านทิศตรงทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงใต้เนาะเฉียงใต้มาเนี่ยแดดเขาจะส่องเป็นโฟกัสขนาดนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะติดกอไผ่ ส่วนใบเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ ทำให้เขาสามารถเอ่อ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับแต่นี่ดูดูไม่ได้ครับในต้นใหญ่ๆนะเห็นไหมครับ ไปหมดเลยครับไปหมดผมก็นึกว่าเออเขาจะแตก ยอดมาเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ปีนี้สุดยอดของสุดสุดๆของสุดๆนะ ทุกปีเนี่ยมันเขาก็ยังแตกยอดมาแล้วก็แตกใบใหม่กิ่งไม่เสียนี่กิ่งเสียด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ อเนจอนาถล่ามากเลยนะครับ มากเลย นะผมก็โอ้โหแบบ ดูรู้สึกจะท้อเลยนะ แต่ก็ไม่ท้อหรอกครับเพราะว่าเราทำการศึกษาเรามีแค่สองไร่เอง แล้วก็คนที่เขามีเจ็ดแปดไร่เนี่ยเขาโอ้โหแบบคือสายหัวมันมันมันเกินไปอะครับมันเกินไปจนแบบ คือเป็นภัยธรรมชาติที่แบบโอ้โหแบบ ไม่อยากจะพูดถึงเลยเนาะแบบโอ้โหแบบแล้วเราจะปลูกกันยังไงล่ะทีเนี้ยใช่ไหม เออ ก็ หลาย หลายอย่างแต่ก็มีวิธีแก้เนาะวิธีแก้เนี่ย ผมก็จะอืม อาจจะใช้วิธีเนาะวิธีธรรมชาติ ช่วยหนึ่งละนะจะเอาทองหลางมาปลูก เรื่องของเอ่อด้านที่ทิศตะวันตกเนาะ ปลูกห่างอยู่ประมาณสัก สามสี่ เมตรนะครับประมาณนี้นะครับทองหลาง เขาเขาเป็นพืชตระกูลถั่วแล้วก็สามารถที่จะป้องกันแสงด้วยอะไรด้วยนะมาปลูกคู่กัน นะก็คงต้องสั่งมาเยอะเลยล่ะนะมาช่วย กับสำหรับต้นที่เหลืออยู่แล้วก็จะปลูกใหม่เนาะ ก็จะปลูกกันทุกต้นนะครับทุกต้นนะทุกต้น อันนี้คือวิธีแก้ทางตามธรรมชาติแล้วก็วิธีทางฟิสิกส์นะครับฟิสิกส์ คือทางฟิสิกส์เนาะทางด้าน ฟิสิกส์เนี่ยอาจจะรวดเร็วเนาะ คือในลักษณะของในห้องแลบ ทางวิทยาศาสตร์ของผมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าฮูดเนาะ ฮูดเรียกว่า ตู้สำหรับขจัดสารพิษนะ สารพิษเวลาเราทดลองในใน ในแลบเคมีเนี่ยมันก็จะมีสารเคมีที่ ทำปฏิกิริยากันแล้วก็กลายเป็นก๊าซพิษออกมาเนี่ยก็จะมีพวกฮูดหรือว่าสารหรือว่าตู้ที่กำจัดสารพิษเนี่ยดูดออกไปจากเข้าสู่บรรยากาศเนาะ ออกสู่บรรยากาศไป โดยที่เราไม่ได้รับอันตราย เอ่อ เออไม่ไม่ได้เกี่ยวกับทุเรียนนะคือเล่าให้ฟังว่าเขาจะมีระบบหนึ่งเขาเรียกว่าระบบน้ำฉีดน้ำ นะฉีดน้ำเพื่อจับสารพิษ เพื่อจับสารพิษให้เข้าให้ให้รวมกับน้ำเนาะให้รวมกับน้ำ แล้วก็กำจัดทิ้งไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ ในส่วนที่ ที่ที่ผมจะต้องทำหนึ่งก็คือว่า เราต้องวิธีคือล้างใบนะครับก็คือว่าต้องใช้สปริงเกอร์ฉีด ฉีดข้างบนนะครับล้างใบ ถ้าเป็นหน้าหนาวทุกวันได้ยิ่งดีนะครับอันนี้ทางฟิสิกส์เนาะ อันนี้ทางฟิสิกส์นะฉีดใบหรือไม่ก็เราก็ใช้ระบบอัตโนมัตินะครับ ยิงน้ำขึ้นไป เอ่อให้ให้ให้โดนใบโดนอะไรล้างใบเขาแล้วก็อีกประการหนึ่งคือจับสารพิษที่อยู่บริเวณ ช่วงอุณหภูมิพีคๆเช่นที่ต่ำสุดช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะช่วยทุเรียนได้นะครับทุเรียนระดับหนึ่ง ในระดับที่ดีเลยแหละครับ คือมีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับที่เขาล้างใบนะเขาไม่มีผลอะไรนะ แต่คนที่ไม่ได้ฉีดล้างใบนะครับปล่อยไปตามธรรมชาติโดยที่ไม่รู้อีโนอีเหน่อะไรเงี้ย โดนหมดครับนั่นผมก็ตัดลงมาเห็นไหมตัดมา เกือบแบบเหลืออยู่นิดเดียว นะฮะนี่ระบบรากเขาดีมากนะครับเขาก็แตกเป็น พุ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็โอ้โหแบบ เป็นการปรับตัวเขาก็อยากจะมีชีวิตอยู่แต่ว่าเขาก็ทนไม่ได้เนาะเมื่อเรา นะฮะโดนโดนซะเยอะเลยนะครับนะ ผมก็โอ้โหแบบอเนจอนาถนะครับ คือ ใบร่วงยังไม่พอนะครับต้องมาโดนกิ่งอีกนะครับ ตัดออกเยอะมากครับตัดออกเยอะมากซึ่ง ดูแทบไม่เหลืออะไรที่ให้เราดูเลย นะอืมแต่ก็จะปลูกใหม่ครับปลูกใหม่แล้วก็เป็นการศึกษาเนาะ ผมไม่ท้อหรอกครับผมศึกษานะครับแต่ว่า บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่น่าสำคัญที่สุดในใน ในการปลูกทุเรียนด้วยซ้ำนะครับอยากให้ทุกคนดูแล้วก็เอาไปวิเคราะห์อย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ที่พูดถึงสาเหตุให้ฟังนะครับ ผมก็โอ้แบบเห็นด้วยกับท่านจริงๆนะครับว่าโอ้เออใช่เราลืมไปว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันทำไมเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำไมมีฝุ่นเยอะนะฝุ่นทำไมมันมันเยอะจังเอามาจากไหนก็มาจากชั้นบรรยากาศเราเนี่ยแหละครับข้างบนนะฮะมันต่ำลงมาเพราะว่าอุณหภูมิมันต่ำลง ทีนี้ในบรรยากาศเราเนี่ยมันมีสารพิษอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเนาะ เยอะไปหมดเลย เนาะ เยอะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเมื่ออุณหภูมิลดลงมันก็ต้องลงมาใช่ไหมครับมันก็ต้องกลั่นตัวเป็นหยดน้ำลงมาเหมือนกับ เหมือนกับเราทำการกลั่นอะไรสักอย่างหนึ่งกัน กลั่นสารเคมีกลั่นอะไรเงี้ยเวลาเราต้องใช้คอนเดนเซอร์ซึ่งมันเป็นความเย็นลดอุณหภูมิต่ำลงใช่ไหม เอ่อ เอ่อมันเรากลั่นดูแล้วมันก็กลายเป็นไอขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมไอขึ้นไปไอไอขึ้นไปพอไปโดนคอนเดนเซอร์นะครับโดนเครื่องวงเนี่ยซึ่งอุณหภูมิต่ำปุ๊บมันก็จะกัดกลั่นตัวไปหยดน้ำเหมือนกันครับในบรรยากาศเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าในหน้าร้อนเนี่ยพืชยืนต้นอยู่ได้ใบเขียวสวยสดใส ซึ่งอุณหภูมิก็สูงๆแทนที่จะใบร่วงไม่ร่วงครับแต่ไม่ร่วงอยู่หน้าหนาวแปลกไหมฮะ แปลกเพราะว่ามันมีปัจจัยตัวหนึ่งก็คือนั่นแหละครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยซึ่งมันมีผลมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และก็พืชเนาะ ก็จะเป็นลักษณะที่เราดูไม่จืดเลยครับ เนี่ยใบไหม้หรือเขาเรียกว่า sunburn เนี่ยก็ทราบสาเหตุมาแล้วกว่าจะทราบได้เนี่ยก็ สังเวยทุเรียนผมไปเป็นแถวๆเลยเป็นแถบๆเลยเป็นไร่เลยนะ นะ เกือบหมดเลยนะครับเกือบหมดนะครับ ส่วนทุเรียนเล็กผมนะซึ่งผมได้ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นะผมก็มีสแลนสแลนบังบัง อะไรนะบังแดดไว้แล้วก็ข้างบนก็จะบังด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าเออลมมันพัดมันออกหมดนะครับ ผมก็เลยดึงออกนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือมัน มันเป็นหน้าร้อนแล้วเนาะหน้าร้อนแล้วก็เลยแบบ อยู่ใบเขาก็ไม่ร่วงนะแต่ร่วงแต่น้อยนะครับร่วงแต่น้อยเนี่ยอันนี้ก็โดนนะครับโดน นี่ก็เป็นสารพิษทำไมเป็นไม้กวาด ยอดไม้กวาดก็เพราะว่าโดนสารพิษนะครับนะดู ดูอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งซึ่ง เอ่อยังยังคงอยู่เนาะสแลนยังคงอยู่ แล้วก็ดูดีครับทุเรียนเล็กผมนะใบเขาก็ไม่ร่วง นะครับดูดีเขาก็จะแตกใบใหม่อะไรใหม่ทำใหม่ทุกอย่างใหม่นะครับ นี่แหละครับคือ คือสิ่งที่เราต้องต้องรู้เนาะต้องรู้ และเข้าใจในการปลูกทุเรียนในภาคอีสานซึ่งมันเป็นลักษณะพิเศษนะเพราะว่าอุณหภูมิลดลงปุ๊บเนี่ยจะ มีสารพิษที่อยู่ชั้นบรรยากาศ กันตัวมาเกาะที่ใบแล้วก็ทำให้ใบผิวใบบางแล้วก็ พอบางเสร็จปุ๊บก็ แดดก็เผาอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยครับใบไหม้ หลังจากนั้นก็จับกิ่งนะครับ ไม่มีใบก็โดนกิ่งครับสารพิษก็จับที่กิ่งพอกิ่งเสร็จก็กิ่งก็ตายนะครับโดนเยอะมากครับโดน นะครับโดน ซึ่งไม่รู้ว่าอีเป็นแบบไหนก็เอาไว้เป็นตัวอย่างก็จะปลูก ใหม่ทั้งหมดนะครับปลูกใหม่เกือบเกือบทั้งหมดนะครับ ว่าเออเรา คือเราได้ศึกษาสาเหตุแล้วเราก็ต้องแก้ไขอะครับแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า คือผมได้ ได้ปลูกทุเรียนเนี่ยคือเป็นการเชิงการศึกษาเนาะ ก็คือ คนที่อยากจะปลูกเนี่ยก็ต้องให้มีความรู้ตรงนี้ ให้มากๆนะครับว่าเรา แค่ คำนึงถึงจุดนี้มากๆนะ เออ เพราะว่าถ้าไม่แคร์หรือไม่แล้วมันก็จะเกิดใบร่วงใบเลยในฤดูหนาวมันก็จะทำให้ทุเรียนชะงัก แล้วก็ไม่โตนะครับ ก็บอกว่าทุเรียนปลูกไม่ได้ในภาคอีสานที่จริงก็ปลูกได้ แต่เราก็ต้องทำให้มันถูกต้อง ให้ทันกับบรรยากาศแล้วก็ป้องกันในเรื่องของบรรยากาศ เพราะว่าทุกปีมันก็จะมีฤดูหนาวอยู่แล้วเนาะ เออ นะ ก็เลย เอ่อทำคลิปนาเพื่อเป็นการกุศลเนาะเออ ใครจะว่าผมยังไงก็ตามสบายเนาะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เป็นเฉพาะสวนผมเนาะทุกทุกสวนก็เจอกันทุกสวนนะครับ มันเป็นไปธรรมชาติ ผมก็เพิ่งเคยเจอ ตั้งแต่ปลูกมาก็เคยเจอนี่แหละ แต่ว่ารู้ว่าใบร่วงในฤดูหนาวแต่ก็ไม่ได้รุนแรงได้ขนาดนี้นะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะ ให้แนวทาง ในการ ออกแบบสวนทุเรียนแล้วก็ปลูกทุเรียนในภาคอีสานถ้าใครยังต่อสู้ต่อ คู่เคียงคู่กับผมนะครับ แล้วก็ ใครอยากจะปลูกมือใหม่มือใหม่จะปลูกเนี่ยก็ให้คำนงคำนึงถึงในเรื่องของหน้าหนาวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ นะครับเท่าที่จะทำได้ว่าเราควรจะป้องกันยังไงนะครับ ก็คือป้องกันคือหนึ่ง นะภายจากธรรมชาตินะอันนี้ผมผมไม่ฟันธงนะ แต่เขาแนะนำมาลักษณะแบบนี้ก็คือว่า หนึ่งปลูกทองหลางด้านทิศตะวันตกนะครับ ด้านทิศตะวันเฉียงใต้อย่างเงี้ย แล้วก็สองก็คือ ทางด้านฟิสิกส์ก็คือฉีดล้างใบ ทุกวันได้ยิ่งดีอย่างอย่าง อย่างแบบไม่มีเวลาจริงๆก็อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยก็พอไหวนะครับ พอไหวเพราะว่าผมไม่เคยฉีดเลยในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็เลยเป็นบทเรียนราคาแพงเลยเนาะโอเคนะครับ ครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดกับข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ